นึกถึงแต่หน้าเธอในตอนกลางคืน ฮิโรโตะฉันสงสัยจังว่าตอนนี้เขากำลังทำอะไรอยู่นะ เขาจะสามารถย้ายเข้าไปได้อย่างไม่มีปัญหาหรือเปล่าอ่ะ ฉันอยากคุยกับเขาจังเลยแต่ว่า แค่คิดว่าฮิโรโตะนั่นไม่มีโทรศัพท์มือถือ เอ๊ะ นี่มันอะไรกันกำลังจางหายไปความทรงจำของฉันที่เกี่ยวกับฮิโรโตะ ถ้าฉันไม่ได้เข้าใจผิดไปเหมือนว่านี่มันจะเคยเกิดขึ้นมาก่อนแล้วเหมือนกันย้อนกลับไปตอนนั้นที่กำลังเกิดเหตุการณ์ขึ้นที่ชินากาวะและในฤดูใบไม้ผลิของปีนี้ด้วยก็เช่นกัน เอ๊ะ ทำไม ฮิโรโตะค่อยๆจางหายไปอย่างช้าๆ ไม่นะฉันจะไม่ปล่อยให้เขาจางหายไปเด็ดขาดหลังจากนั้นฮิโรโตะก็คือฮิโรโตะคือคนที่สำคัญที่สุดสำหรับฉัน สำคัญ เพื่อนสมัยเด็กที่สำคัญน่ะฉันไม่มีทางที่จะลืมเขาไปได้หรอก ฉันได้ตัดสินใจแล้วที่จะจับมือนั่นแล้วมุ่งหน้าไปสู่แสงสว่าง ผู้มีความสามารถต้อยต่ำ ที่กลับมาจากโลกปีศาจตอนสุดท้าย เฮ้อ จนกว่านักบุญแห่งดาบจะมาถึงที่นี่ ฉันจะขอซื้อเวลาไว้ก่อน นั่นก็คือที่ฉันพูดไว้แต่ว่า ฉันจะขอถอนคำพูดก็แล้วกัน เฮ้ย ดิเจ้านั่นหายตัวไปไม่กี่เสี้ยววินาทีเลยหรือไงเนี่ย นี่ไง ฉันจะให้นี่แกคืนไป เอ๊ะ แกนข้าแกนข้า เจ็บจะบาดเจ็บจะบาดเลยเจ็บเจ็บ ทำไมมันถึงไม่สามารถฟื้นฟูได้ฉันควรที่จะเป็นอมตะสิที่มันไม่ควรจ้านั่นมันเพราะว่า ฉันได้ตัดพลังงานวิเศษของแกออกไปแล้ว พร้อมกับตอนที่ฉันตัดแขนแกใช่ไหมล่ะ นั่นแหละทำไม มันถึงจะรักษาคืนไม่ได้เร็วๆนี้หรอก เย้ย ถอยออกไปห่างๆข้าได้ monster ไอ้ monster เหรอ ฉันละสงสัยจริง ว่าระหว่างแกกับฉันใครกันแน่คือ monster ที่แท้จริง แต่ใครมันจะไปสนล่ะ เพราะว่ายังไงซะ เดี๋ยวฉันก็จะลบแกออกไปจากที่นี่ตอนนี้เลย เดี๋ยวข้าไม่ได้เป็นเป้าหมายในการแก้แค้นของนายนะ นี่นายกำลังมีความต้องการของนายกับการแก้แค้นในอดีตของนายอยู่นะ ฉันไม่เกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องในอดีตของนายเลย ไม่นะ ฉันยังไม่อยากตาย ฟังนะเจ้าแวมไพร์ ไม่มีใครเป็นของใครทั้งนั้น พวกเขาไม่ได้มาอยู่ในโลกนี้เพื่อให้แกกินนะเว้ย ฉันก็แค่ต้องการ ที่จะอยู่กับโซเฟียตลอดไป ฉันก็แค่เหงา โซเฟีย นี่คือ ความทรงจำของแวมไพร์ ที่ได้พัดปลิวลงไปกับเขา เอ๊ะนี่โซเฟีย โอ้ว้าวขอบคุณนะแกนตัส ทำไม ชีวิตของมนุษย์นั้น ช่างเป็นชีวิตที่ แสนสั้น เหมือนกับดอกไม้ที่บานสะพรั่งนะ ฉันรู้มันเป็นอย่างดี ว่าเธอ ไม่รู้ถึงวิธีแสดงความรัก แกนตัส ถึงแม้ว่า อีกไม่นาน ฉันก็จะไม่ได้อยู่แล้ว ก็อย่าได้ปล่อยให้ตัวเองทุกข์ทรมาน จากความเศร้าโศกนะ และฉันก็ หวังว่าเธอ จะคงรัก มนุษย์อยู่ ดังนั้น ได้โปรด ตามหาคนที่เธอรัก และก็ใช้ชีวิตอยู่กับเธอ ตลอดไป นายไม่ได้ฆ่าเธอ นายดูดเลือดของเธอ ก็เพราะว่านาย อยากที่จะอยู่กับเธอตลอดไป แต่ว่านาย รับไม่ได้กับการสูญเสีย และนั่น ก็ทำลายนาย ซึ่งนั่น เหมือนกับผมเลย <sighs> ผมละเกียจความโง่เง่า ของผมจริงๆเลย แต่เธอ เข้าใจฉันใช่ไหมลิดลัน นั่นเพราะว่าเธอเก็บความรักที่เธอมี ให้กับฉันเอาไว้ นั่นแหละทำไม ผมถึงสามารถเชื่อมั่นในตัวผม ผู้ที่ตกหลุมรักอยู่กับเธอ นี่มันก็ดึกมากแล้วสินะ เฮ้อ มันก็ดีที่ผมสามารถได้แรงมาแต่ว่า ตั้งแต่ที่ผมได้เปิดผนึกอีกครั้ง ผมเดาว่าตอนนี้คงไม่มีใครจำผมได้หรอก ฮิโรโตะ เฮ้ อะไรนะนี่พวกเธอมาทำอะไรกันที่นี่เนี่ย ฮากามะตะคุงกับฉันพูดกันอยู่ว่าพวกเราควรที่จะกลับบ้านกันได้แล้วเพราะว่านี่มันก็ดึกมากแล้วนะแต่ว่า ฮิโรซาวะซังเนี่ยสิเธอพูดว่าอยากที่จะรอนายให้นานกว่านี้หน่อยนะ ฉันก็แค่คิดว่าเรื่องที่ฮิโรโตะจะย้ายเข้ามาเท่านั้นนะ พูด นี่พวกเธอ ยังจำฉันได้อยู่อีกเหรอ ยุย นั่นฉันไปลืมเธอตั้งแต่เมื่อไหร่กันฮะ มิสุริจัง ใช่แล้ว ตอนที่ผมใช้พลังของผมนั้น ต้องขอบคุณเธอจริงๆนะ ที่ยังคงมีสักที่ให้ผมได้อยู่ มิสุริจัง ก็ยังคงจำผมได้เสมอ <laughs> ขอบคุณนะ มิสุริจัง ผมต้องขอโทษด้วยที่รบกวนตอนที่ท่านกำลังยุ่งอยู่นะครับแต่ว่า มาสเตอร์ฮิโรโตะ เย้นี่นายตามฉันมาตลอดเลยเหรอเนี่ย ครับใช่แล้วครับตามติดตูดเลยครับ ฮิโรโตะเพื่อนนายนี่ใครอ่ะ นั่นเป็นชุดที่ดูแปลกประหลาดจริงๆเลยสงสัยจังนึกว่าเป็นแวมไพร์หรือเนี่ย เฮ้ยโอ้ยปวดหัวเหลือเกิน ตอนนี้เดี๋ยวผมจะจัดการเองนะครับ จริงๆแล้วมันก็มีนี่แล้วก็นู่นคือจริงๆแล้วก็คือคนที่ช่วยชีวิตผมไว้นั่นเองตอนนั้นกำลังใช้หนึ่งในพลังของเขาอยู่สินะเนี่ย พวกเธอจะมีเพื่อนที่สนิทกันจริงๆเลยใช่ไหมล่ะช่างมหัศจรรย์จริงๆที่มีโอกาสได้พบกัน พูดว่าอะไรนะ เธอจะพูดอีกครั้งก็ได้นะเห็นไหมล่ะว่ามันผ่านไปได้อย่างราบรื่นฉันก็เดาว่างั้นน่ะ ยังไงซะ ตอนนี้เราทั้งคู่ก็ได้รู้ส่วนดีและส่วนไม่ดีของกันและกัน ดังนั้น ตอนนี้เราก็ถือว่าเป็นเพื่อนกันก็แล้วกันนะแกตัด เว้ย นี่นายร้องไห้ทำไมเนี่ย ผมขอโทษด้วยนะครับ พอดีว่าเป็นครั้งที่สองที่ผมเพิ่งจะได้เพื่อนอีกคนเข้ามาในชีวิต ถ้างั้นเรามาฉลองด้วยกันเถอะแกตัด มาฉลองกับการย้ายเข้าของโคโมริคุงแล้วก็เพื่อนใหม่ของเขาที่มาจากนอกญี่ปุ่นกัน ขอโทษด้วยนะที่บ้านอาจจะดูหรูหราไปหน่อย ขอโทษนะที่บ้านจะมาดูหรูหราไปหน่อยนะพี่ เอ๊ะ ค่อยยังชั่วที่คุณตื่นได้แล้ว คุณนิซาเอะ ฉันประหลาดใจมากเลยตอนที่ฉันได้ยินว่าคุณกับคุณเมเลียไปสู้กับแวมไพร์น่ะ อะไรนะเกิดอะไรขึ้นกับแวมไพร์ล่ะคะ นี่คุณหมายความว่ายังไงกันน่ะ คุณทั้งสองคนไม่ได้ไปหยุดมันก่อนที่โคฮิดาโอะคุงจะระเบิดมันเป็นจุนให้สิ้นซากกันเหรอ นี่คุณจำไม่ได้เลยเหรอเนี่ย ฉันรู้สึกว่านี่มันประหลาดชะมัดเลย ฉันเองก็จำไม่ค่อยได้เลยค่ะ แต่ ฉันแน่ใจนะคะว่าความทรงจำที่คลุมเครือนี้ จะกลับมาทันเวลานะคะ ยังไงซะ มันก็ถือว่าเป็นความทรงจำที่มีค่ามากๆเลย ดังนั้นมันจะต้องกลับมาแน่ๆค่ะ ขอโทษนะคะ ที่ฉันอาจจะพูดอะไรแปลกๆไปหน่อยน่ะ เมเลีย ฉันเองก็อาจจะพูดอะไรแปลกๆออกไปเหมือนกัน แต่ว่า ถ้ามันกลับมา ฉันก็คงจะจบลงด้วยการ ต่อสู้กับเธอแน่ๆเลย คุณมิซุฮะ ใช่แล้ว ฉันได้ตัดสินใจแล้วล่ะค่ะ ว่าฉันจะต่อสู้กับคุณในฐานะคู่แข่งของฉัน เอ๊ะ เอาล่ะ ชีวิตเด็กมัธยมม.ปลายของผมจากนี้ไป ภารกิจของผม โยฮิโรโตะ อรุณสวัสดิ์จ้าคอมบารี่คุง อรุณสวัสดิ์ทั้งสองคนนะ ว่าแต่พูดถึงบ้านอันเสงเคงของนายนั่นแล้วเฮ้ยหยุดพูดถึงสักทีเถอะนะ ยังมีปัญหาอีกมากมาย ที่จะต้องเจอแต่ว่า ฮิโรโตะ อรุณสวัสดิ์จ้า อรุณสวัสดิ์ มิซูริจัง ทุกคนก็อยู่ที่นี่แล้ว ดังนั้นผม แน่ใจว่า ผมจะสามารถเผชิญหน้าได้แน่นอน อาชิว และคนเหล่านั้น ที่ลืมผมไปแล้ว ถ้าเกิดว่า เราได้พบกันอีกครั้งในอนาคต ผมก็ไม่สนถึงแม้ว่าจะต้องเริ่มใหม่จากศูนย์อีกครั้ง แต่ผมก็แค่อยากให้พวกเขาได้รู้จักกับผม เพราะยังไงแล้ว ผมเชื่อว่า เราก็ยังคงมีการเชื่อมต่อกันอยู่ จบ